ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนนะครับผม กะสวัสดีช่วงแลงๆ นะครับ ของวันที่ 27 เมษายน 2567 นะครับผม เฮาสิมาเปิดแบ่งงัวแม่ลูกนะครับ มื้อนี้มีอยู่สี่โคมให้พ่อพี่น้องได้เลือกนะครับผม เป็นแม่ลูกผู้สองโคมนะครับ แม่ลูกเมียอีกสองโคมนะครับ สิมาเปิดลดราคาให้อีกนะครับ สำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่กำลังหางัวเลี้ยงนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าซื้อนะครับผม มื้อนี้มีแม่พันธุ์จ่ายลูกงามๆ มาแบ่งพ่อพี่น้องนะครับ เน้นจ่ายลูกงามนะครับผม ผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกคอกนะครับ จ่ายลูกงามๆ บ่ควรพลาดนะครับผม เข้าเรื่องกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นแม่ลูกเมียนะครับผม งัวลูกตัวที่ 3 นะครับ ส่วนสูงแม่อยู่ 130 นะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับผม 1-2 เซนนะครับ เบิ่งครับ นี่จ่ายลูกแดงโบดอย่างดีนะครับผม เบิ่งลูกสาวเพิ่นครับ เนื้อหนังดีนะครับผม เนื้อหนังดี นี่ลูกสาวประมาณ 3-4 เดือน ประมาณ 4 เดือนนะครับผม ประมาณ 4 เดือน เบิ่งครับ จ่ายลูกถือว่าโอเคเลยนะครับผม มื้อนี้เอาไปในราคา 16,500 บาทนะครับ 16,500 พร้อมส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตรแรกนะครับผม ไกลกว่านั้นก็ส่งให้ได้นะครับ โทรมาเว้า โทรมาเจรจากันเอานะครับผม มันบ่ไกลกันเหนือบ่ากว่าแรงอีหลีก็บ่ได้เก็บเพิ่มดอกครับ ถ้ามันไกลกันน่าเกลียดก็ซอยค่าน้ำมันกันไปนะครับผม จักเล็กจักน้อยนะครับ เพราะงัวไปฮอดนะครับผม 16,500 บาทครับ พร้อมส่งฟรีนะครับ 200 กิโล โทรบอกนะครับ 0843211599 นะครับผม นี่นะครับ เบิ่งครับ แม่ลูกเมีย โคมที่สองนะครับ เป็นแม่ลูกผู้นะครับ แม่ลูกผู้ ส่วนสูงอยู่ 130 คือกันครับ ไป ถอย ถอยให้เบิ่งลูกนะ นี่นะครับ แม่ลูกผู้ แม่จ่ายลูกงามๆ ครับผม เบิ่งเนื้อหนังขอ แข้งขาลูกดีครับผม เนื้อหนังดี งัวลูกสองนะครับ ลูกสองลูกประมาณนี้นะครับผม บ่เกินนี้ เบิ่งครับ ลูกชาย แข้งขาใหญ่นะครับ โคมนี่กะ 16,500 บาทนะครับ 16,500 บาท ลูกชายอายุสิประมาณ 2 เดือนกว่านะครับผม ประมาณ 2 เดือนกว่า เบิ่งครับ แม่ก็อ้างดีเชื่องดีนะครับ หรืออยากยกคู่นี้ไปนะครับ ผมเอานำแค่ 29,000 บาทนะครับ 29,000 บาทก็ยังส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตรคือเก่านะครับผม เก็บเงินหน้าคอกทุกบาทนะครับ บ่ได้ขอมัดจำก่อนแม้แต่บาทเดียวนะครับผม สี่โตนะครับ 29,000 นะครับ คันแยกกับโคมละ 16,500 นะครับผม ใช่ครับ เบิ่ง เนื้อหนังดีครับ แขนอันตัน เบิ่งครับ เบิ่ง ให้เบิ่งสวดทรงนะครับผม แม่ก็เชื่องนะครับ เชื่อง ทางนี้สิย้อนแสงจักหน่อยนะครับ โคมต่อไปครับผม เป็นแม่ลูกเมียเด้อครับ แม่ลูกเมีย ไปลูก เข้าไปหาแม่เขาหนึ่ง อ่ะ แม่ลูกเมียนะครับผม งัวแล้วลูกตัวที่สามนะครับ ส่วนสูงกับ 127 28 ถึง 130 นะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ เบิ่งการจ่ายลูกครับผม จ่ายลูกงามแฮง ลูกสาวเพิ่ง 4 เดือนนะครับ ประมาณ 4 เดือน เบิ่งครับพุ่นนะ จ่ายลูกเนื้อหนังดีนะครับ เนื้อหนังมันอยู่นำลูกเบิดนะครับผม แม่เลี้ยงลูกเก่งครับ แม่เนี่ย กินดี เชื่องพร้อมนะครับ เบิ่งท้ายครับ โคมนี่ก็ 16,500 บาทนะครับ 16,500 พร้อมส่งฟรีให้ 200 กิโลนะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับ โคมสุดท้ายนะครับผม เป็นแม่ลูกผู้นะครับ แม่ลูกผู้งัวลูกแรกนะครับ ลูกแรก ลูกสองบ่เกินนี่นะครับผม ส่วนสูงกับพ่อปันกันครับ อยู่ 130 บวกลบนิดหน่อยนะครับผม นี่ลูกชายครับ มาเรียกเกลือแร่อยู่นี่ นี่ลูกชายนะครับผม ก็ถือว่าจ่ายลูกโอเคครับ จ่ายลูกโอเค โคมนี่เอาไปในราคา 16,000 บาทนะครับ 16,000 บาท ลูกผู้โคมนี่นะครับ ถืกกว่าหมู่ครับผม 16,000 นะครับ ไอ้ลูก หรือสิยกชุดนี้ไปนะครับ ชุดแม่ออกหางดำแน่นี่นะครับผม สี่ตัว เอาไปในราคา 28,500 บาทนะครับ 28,500 บาทนะครับ ชุดนี้นะครับผม งัวสี่ตัวครับ 28,000 29,000 พอซื้อไปเลยครับผม ส่งฟรีให้ฮอดคอกฮอดหลักนะครับ ประกันตำหนิให้พร้อมครับผม ขาดอกขาถอนนะครับ ส่วงสุดหางดอกนะครับผม ประกันตำหนิให้ เก็บเงินหน้าคอกทุกบาทนะครับ เรียนพ่อพี่น้องอีกครั้งนะครับ เก็บเงินหน้าคอกทุกบาท บ่ต้องไปหายาก โอนมัดจงมัดจำยากนะครับ จ่ายหน้าคอกเทื่อเดียวเลยนะครับผม ซื้อความสะดวกสบายให้พ่อพี่น้องครับ สบายใจพร้อมนะครับผม ปลอดภัยพร้อมนะครับ สนจิตสนใจโทรมาครับ 0843211599 นะครับ งัวคอกเดียวกันหมดนะครับผม งัวคอกเดียวกันหมด สิยกเดี่ยว สิแยก หรือสิจับคู่ใหม่ก็ได้นะครับผม โทรมาเว้ากันหลังไมค์นะครับ โทรมาเว้ากันหลังไมค์ บ่ยากจักเม็ดนะครับ ถ้าผมเข้าคู่ให้บ่ถืกใจนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผม สนใจโคมใด อยากได้โคมใด โทรมาเว้ากัน โทรมาเจรจา เน้นเป็นการโทรนะครับ เน้นเป็นการโทร งัวราคาหมื่นกว่าบาทครับผม ส่งฟรีให้ฮอดคอกอีกต่างหาก ถืกกว่าไปหาอยู่ตลาดอีกครับผม ผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ ยกเบิดแฮงถืกนะครับผม ยกเบิดแฮงถืก โทรมาเว้ากันหลังไมค์นะครับ สำหรับแลงนี้ก็มาฝากไว้ส่ำนี้ครับผม กราบสวัสดีครับ